สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้ว เราได้มาตามหาเจ้าไซเรนเฮดที่วัดป่าหลักร้อยจังหวัดโคราช รู้สึกเหมือนกับว่าจะคลาดกับมันไปเพียงนิดเดียว คลิปนี้เราจะพาทัวร์นรกวัดป่าหลักร้อยกันต่อ เผื่อว่าเราจะเจอเจ้าไซเรนเฮดตัวเป็นๆอีกครั้ง เชิญครับ
เรายังอยู่กันที่ขุมนรกวัดป่าหลักร้อยนะครับ ตอนนี้ยายมีกำลังอยู่กับพระมาลัยที่กำลังโปรดสัตว์นรกอยู่นะครับ สูทั้งหลายจงมีสติเถิด พิจารณากรรมชั่วที่เคยทำแล้วกลับตัวกลับใจใหม่ทำแต่กรรมดีๆชีวิตก็จะมีแต่ความสุขคนพวกนี้ชาติก่อนเคยทำความวุ่นวายใช้อาวุธสงครามเช่นระเบิดปืนและอื่นๆเป็นต้นฆ่าชีวิตผู้อื่นล่ะมีใครเคยมาที่วัดป่าหลักร้อยบ้างมาเม้นพูดคุยกันได้นะครับชีวิตใครใครก็รักแต่พวกเองมันใจดำอำมหิตช่วยไม่ได้จริงๆขอบอกเจ้าเคยชำแหละข้าชาตินี้ข้าขอเถอะพางโอ้โดนพี่ควายชำแหละตู้รับบริจาคโอ้ยตาแดงเลยฮะเดี๋ยวคุณตำรวจคนนั้นทำไมที่ท้องเขาเอ้ยที่ท้องเขาเป็นหน้าผู้หญิงอะอ๋อนี่ไงตำรวจแกรับสวยรับสวยรับสวย <laughs> นี่เขาเล่นไพ่เล่นการพนันอยู่แทนที่คุณตำรวจจะจับแต่มารับเงินแล้วก็ปล่อยเขานี่ตัวเองปิดหน้าปิดตาทำไม่รู้ไม่เห็นปิดตาข้างนึงอ่ะโอ้นรกขุมนี้เมื่อชาติก่อนหาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่นท่านยมบาลจึงลงโทษดังที่เห็นโอ้เสียงเลยตัดยานะครับนี่เอามาใส่ไม้เหมือนย่างหมูหันเลยต้นนี้ โทษครับคุณหัวห้อยเห็นไซเรนเฮดกันบ้างหรือเปล่า โอ้ ปลาช่อน บาปกรรมที่ฆ่าปลาจับปลา นี่ ยังคามืออยู่เลย หลักฐานคามือเลย โดนเลยอะ กัดขาเลยอะ นี่คงเคยฆ่าหมูมั้ง โดนหมูทุบ ที่สำคัญ กลายเป็นเปรตหน้าเป็นหมูด้วย นี่โดนกรงเล็บ นกยักษ์ ฮะ นี่คืออะไร อุโมงค์อะไรอ่ะ ไม่กล้าเข้าอ่ะ ไม่มีใครเลยนะเนี่ย เงียบมากเลยอ่ะ ทางนี้มีเปรตด้วย อุโมงค์อะไรอ่ะถ้ำนางนาค เชิญพบนางนาคปี 2000 ถ้ำนางนาค ปรับกล้องให้สว่างขึ้นหน่อย <laughs> ถ้ำนางนาค อุ้ย อุ้ยขนลุกอ่ะ เห็นไหมอ่ะ มีคนอยู่ ในห่อผ้าขาวอ่ะ แล้วนี่จะเป็นนางนาคใช่ไหมเนี่ย นางนาคอ่ะ โอ้ย ให้หยอดเหรียญด้วย อ๋อมีเหรียญ10 บาทอยู่พอดี โอ้ย หยอดนะ แต่ขอเถิบออกมาหน่อยเพราะกลัวตกใจอ่ะ จะหยอดแล้วนะกลัวตกใจ อ้าว เหรียญค้างอยู่อย่างเงี้ย โอ้ย ตู้คงเสียแล้ว ตู้คงเสียแล้ว ดีเหมือนกันอ่ะกลัวตกใจงั้นไปดีกว่า
อาละนี่คือวัฒนธรรมของชาวโคราชคือเพลงโคราชเดี๋ยวยายจะหยอดให้ชมกัน เชิญสดับรับฟังกันได้เลย
วิทน้ำไปจะไหลขึ้น ย้อนช่างลงสามขาแต่เช่นเขาปลูกขาและนากำปั่นเอ้ยยังปลูกซ้ำคิง ไม่ใหญ่แจ้งใหญ่จัดสั่งเมืองโคราชสั่งเมืองโคราชขึ้นใหญ่จริงแล้วพระนารายณ์ก็ได้ประกาศ
อ๋อ จุดละ ดีเหมือนกันสงสารแกท่าทางแกจะปวดหลังน่าดูยืนท่านี้
นี่คือลุยแหลก วงดนตรีคณะลูกเขยยมบาลสั่งลุย หยอดเลยครับยาย
หยอดเลยนะลูกนะตัวเขียวเนี่ยเขาชี้อยู่หยอดตรงนี้หยอดตรงนี้ ปากเข้าไป
โอ้โหเซิร์ฟใหญ่เลยเซิร์ฟใหญ่เลย คนนี้เซิร์ฟสุดๆอ่ะมือเดียวอ่ะ ยายบอกว่าถ้าหยอดตัวอื่นอาจจะเป็นคนอื่นร้องอ่ะ จริงอ่ะยาย ใช่จริงก็ คนนี้ร้องคนนี้ร้อง เปลี่ยนคนร้องจริงๆด้วย แต่คนเต้นยังหน้าเดิมเลย เอาละ เปรตที่วัดป่าหลักร้อยยังอยู่ดีมีสุข
ยังสบายดี
แต่ยายไหนๆเรามาถึงโคราชละไปวัดเปรตอื่นๆกันบ้างดีกว่ายาย คราวนี้เราจะขับรถไปไกลๆไปที่จังหวัดขอนแก่นเลย
ขอนแก่นก็มีเปรตเหรอ
ยังไงก็คอยติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ดูซิว่า วัดในจังหวัดขอนแก่น มีเปรตจริงหรือเปล่า คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคน